ครับทีนี้มันมีคอมเมนต์อยู่จำนวนซึ่งน่าจะเป็นจำนวนมากพอสมควรนะครับครับคิมมาว่าอยากให้ป่าเต็ดมาออกรายการป่าตึ้อทอกอืมตอนที่ผมเห็นครั้งแรกเนี่ยผมผมบอกตรงๆนะครับว่าผมไม่รู้จักนะครับว่าป่าเต็ดนี่คือคือใครอะไรอย่างเงี้ยนะครับสวัสดีครับคุณยุทธนาบุญอ้อมครับ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการป่าตึ๊บทอล์กนะครับครับโอ้โหเสื้อคล้ายกันเลยนะครับคุณเอ่อคุณยุทธนาบุญอ้อมคุณชื่อเล่นว่าอะไรนะครับชื่อเล่นเต็ดครับคนส่วนมากจะเรียกว่าอะไรอ๋อแต่คนส่วนมากก็จะเรียกผมว่าป่าเต็ดมาตั้งนานแล้วครับงั้นตลอดการสัมภาษณ์เนี่ยผมขออนุญาตเรียกว่า คุณยุทธนาแล้วกันนะครับเพราะว่าพอดีถ้าเรียกปัเตดมันจะมันจะคล้ายๆกับชื่อผมนะครับผมปัดตึบมันจะแบบอาจจะดูงงๆนิดนึงขอเลกเป็นคุณยุทธนานะครับครับทีนี้ถ้าหากคำถามไหนนะครับที่ผมถามไปเนี่ยมันอาจจะเซนซิทีฟเกินไปนะครับครับแล้วก็ไม่สะดวกใจที่จะตอบนี่ยก็ก็ไม่ต้องตอบก็ได้นะครับแต่ก็ไม่ต้องลุกไปไหนนะครับก็ให้นั่งอยู่นี่จนกว่าจะตอบ นะครับแล้วก็อีกเรื่องหนึ่งครับอันนี้ขอบอกไว้เลยว่ารายการเราครับปะตึบิบทอล์กเป็นรายการที่ค่อนข้างจะโปรเฟชชั่นแนลนะครมืออาชีพครับมืออาชีพคือถ้าเราถ่ายทําเสร็จปุ๊บเนี่ยตัดต่อเสร็จแล้วเราจะไม่ส่งให้คุณดูก่อนนะครับอืเราจะโพสต์เลยครับคุณจะได้ดูพร้อมๆกับคนอื่น,นโอ้โหมืออาชีพสุดๆ ได้ครับเราเริ่มเข้าสู่คําถามกันเลยดีกว่าเอาเถอะครับผมจะได้รีบกลับฝนตกด้วยอ๋อโอเคครับจากที่เราได้ทํารายการป่าทึบทอลมาเนี่ยครับทามาแล้วทั้งหมด9 EP EP นี้ EP ที่10นะครับในคอมเมนต์แต่ละคลิปของเราเนี่ยก็จะมีแฟนรายการของเราเข้ามาคอมเมนต์ว่าแบบอยากให้ใครมาออกบ้างนะครับทีนี้ มันมีคอมเมนต์อยู่จํานวนซึ่งน่าจะเป็นจํานวนมากพอสมควรนะครับครับพิมพ์มาว่าอยากให้ป่าเตดมาออกรายการป่าทึบทอล์กตอนที่ผมเห็นครั้งแรกเนี่ยผมผมบอกตรงๆนะครับว่าผมไม่รู้จักนะครับว่าป่าเต็นี่คือคือใครอะไรอย่างเงี้ยนะครับผมก็เลยต้องบอกทีมงานให้ไปเซิร์ชใน Google คำว่าป่าเต็จโอเคแล้วเจอไหมเจอครับก็เจอข้อมูลอยู่เยอะ แต่ยังน้อยกว่าชื่อปัตตุบนิดนึงนะครับครับทีนี้ในฐานะที่ผมเนี่ยไม่รู้จักคุณยุทธนานะครับหรือว่าชื่อในวงการว่าปัเต็ศนะครับครับคุณช่วยแนะนําตัวให้ผมฟังหน่อยแนะนําตัวครับก็นี่ไหลนี่หน้าอกนี่พุงครับรวมเล็กเลเนี่ยเรียกว่าตัวรู้จักนี่ตัว เติบสวัสดีครับเติบรู้จักตัวสวัสดีครับตัวตัวรู้จักเติบครับแลวนี่นี่อันนี้เรียกตีนอ๋อแล้วบนตีนเนี่ยก็จะมีนี่เป็นลายเป็นลายอ่าลายลายอันนี้คือให้ใครรอเปล่าครับอันนี้เราเราจะให้คนที่คนที่เห็นนะคนที่เห็นจะได้สิ่งนี้ไปเห็นไหมเห็นเห็นชัดไหมนี่ตีนนี่เติบ เติมรู้จักตีนสวัสดีครับตีนแล้วเติมครับ,รบทีนี้อยากรู้ครับว่าคุณยุทธนาเริ่มเข้าสู่วงการมาจากอะไรครับก็ก็เรียนมาทางด้านการทำรายการทางวิยทยุและโทรทัศน์ครับดังนั้นเนี่ยเมื่อออกมาสมัครงานแรกก็ไปเป็นดีเจครับทีนี้สงสัยว่าเ,เป็นดีเจเนี่ย อยู่วัดไหนครับอันนั้นเจดีดีเจไม่ได้อยู่ที่วัด mm hmm. ดีเจะจัดรายการอยู่ตามคลื่นอ๋อ oh, ตามคลื่นเออแล้วคลื่นอะไรอะครับคลื่นไส้คลื่นไส้ตอนนี้อยากอ้วกมากอ้ mm hmm. วกเป็นเลือดด้วยอ้วกเป็นเลือดด้วย mm hmm. อ๋อแล้วคุณไปกินอะไรมาครับกินต้มเลือดหมูกินไปสิบแปดชามก็เลยกลายเป็นการอ้วกแล้ว เป็น,เ,ปนเลือดถ้าวันนั้นกินข้าวมันไก่ก็จะอ้วกเป็นไก่บางทีก็อ้วกเป็นมันแล้วแต่ว่ามันไก่อะไรเยอะกว่ากันแล้วถ้ากินก๋วยเตี๋ยวเป็ดอะถ้ากินก๋วยเตี๋ยวเป็ดเวลาอ้วกออกมาจะเป็นริเวอร์พูครับ <c oughs> ทีนี้หลังจากการเป็นดีเจเนี่ยค,คุณยุทธนาได้ทำอะไรต่อจากนั้นไหมครับช่วงหลังนี้ก็มาทำเรื่องการทำเทศกาลดนตรีเยอะ มันเริ่มจากตอนเป็นดีเจแล้วมันต้องคิดงานเพื่อโปรโมทร,รายการวิทยุที่จัดอยู่อพอตอนหลังก็เลยมาทํางานเป็นธุรกิจหลักไปเลยก็คือการจัดคอนเสิร์ตการจัดเทศกาลดนตรีทีนี้มันมีอยู่เทศกาลนึงครับเป็นเทศกาล i i m o ม n t a ท n นะครับที่ทุกๆคนรู้จักนะครับ,รบแต่ผมไม่รู้จักเขาบอกว่าเนี่ยเทศกาลดนตรีที่ชื่อว่า Big Mountain Music Festival เนี่ยครับ อยากรู้ว่าทำไมต้องไปจัดที่เขาใหญ่ด้วยทำไมถึงไม่จัดที่เขาวงกฏก็ถ้าจัดเขาวงกีฏมันจะเดินหายากอ,อีกอย่างหนึง่งงานมันมีชื่อเล่นว่ามันใหญ่มากมถ้าไปจัดเขาวงกฏมันก็จะเป็นมันกดมากเป็นปัญหาไหมครับเวลาคนดูเข้าไปจะออกไม่ได้ด้วยอันนั้นก็จะยุ่งอีกเพราะพอเขาวงกฏมันก็จะวกวนไปเขาใหญ่มันก็จะสบาย เขาง่ายออกง่ายคือที่นั่นบอกเลยว่าเวลาเขาพื้นที่กว้างใหญ่อหากันง่ายเจอง่ายออกง่ายพื้นที่จอดรถเป็นไงครับโอยที่จอดรถเพียบแต่ว่ามันสะดวกสบายกว่านั้นด้วยการมีสามารถนอนอยู่ในงานถ้าเป็นรถบ้านเน่นอนได้สี่คนติดแอร์มีห้องน้ําในตัวอสะดวกสุดๆยอดอันนี้เปิดขายบัตรหรือยังครับป๋ายังเข้าอีกคําถามนึงแล้วกันต่อเนื่องจากบิ๊กมอเตนะครับ อันนี้คือ,อยังไม่ได้เปิดขายบัตรนะครับยังครับยังพอจะมีสักสี่ใบให้ทีมประตึ้บทอล์กไหมครับทําไมไม่ซื้ออืมกลัวซื้อไม่ทันจริงๆเพราะว่าได้ข่าวว่า,าหมดไวมากจองเลยได้เนี่ยโอ,โอนตอนนี้เนี่ยเดี๋ยวเก็บบัตรไว้ให้สี่ใบคือ,อยังไงก็ต้องเสียงเงินเอา้าจัดไม่ไม่ใช่เป็นงานการกุศลมันมันต้องขายต้องขายนะครับแต ทำเหมือนเก่งเน่ยทำเดี๋ยทำเป็นบัตรเบรกมอลทาให้เหมือนเลยริสแบนทำริสแบนให้เหมือนเลยแล้วก็ไปเดินที่ต้องทำให้เหมือนนะครับโอเคนะได้เดี๋ยวลองดูนะครับผมกล้าอยู่แล้วนะครับโอเคครับทีนี้มาเข้าสู่หมวดของรายการที่คุณยุทธนาทำนะครับชื่อรายการปาเต็ดทอกอยากทราบว่าคุณได้แรงบันดาลใจจากที่ไหน ในการทำรายการปรทท่าเต็ททอคครับมันเกิดจากตอนที่มีโอกาสไปไปร่วมรายการของคุณสุทธิชัยหยุ่นครับแล้วก็เห็นวิธีการพูดคุยออของคุณสุทธิชัยหยุ่นที่ถามเรื่องซีเรียสเจาะลึกลงไปในเรื่องที่ทําให้คนเข้าใจตัวตนของเรามากยิ่งขึ้นครับเราก็เลยรู้สึกว่าโห เราทําได้อย่างเงี้ยแล้วก็เราชอบด้วยเราเราชอบพูดคุยก็เลยเ,เริ่มต้นทําปาเทตทอกอย่างจริงจังขึ้นมาครับแต่นี้บอกนิดนึงนะครับว่าแต่ส่วนรายการของเรานะครับรายการปารตี้ทอกเนี่ยผมผมไม่ได้แรงบันดาลใจมาจากไหนเลยนะครับคือพวกเราทั้งทีมงานเนี่ยคิดขึ้นกันเองนะครับอ,อันนี้ขอ,ขอ,ขอคือบอกนิดนึงนะครับอันเนี้ยตอนอมผมหลับ คือโลโก้นี้มันขึ้นมาในหัวเลยต้องเป็นแบบนี้ต้องเป็นตัวหนังสือสีแดงใช่ครับ,แ,บ,บแล้วก็มีเนี่ยกรอบสีขาวเป็นเหมือนอคําพูดอันนี้คือ,อเหมือนกกับารพูดคุยนี่ผมก็คิดได้เองเหมือนกันนะครับผมก็เลยอันนี้ก็ต้องบอกนิดนึงว่าทางปฏิทุทอลเราเราคิดขึ้นเองกลัวคนเข้าใจผิดนะครับโอ้โหมาถึงคําถามนี้ครับ ผมเห็นคำถามแล้วผมต้องบอกเลยว่าก่อนที่คุณยุทธนาจะตอบคำถามนี้คุณยุทธนาต้องคิดให้เยอะๆเลยครับเพราะว่าคำตอบที่คุณจะตอบออกมาเนี่ยมันอาจจะเปลี่ยนชีวิตคุณเลยจากหน้ามือเป็นหลังมือนะครับคำถามนี้ไม่ถามก็ไม่ได้ได้ไม่ต้องถามก็ได้ ได้เหรอครับได้ไม่เป็นไรโอเคงั้นไม่ถามนะครับ <Okay. S 1> มาต่อกันเรื่องรายการปารต็ดทอล์กนะครับคือผมได้เข้าไปดูคลิปรายการของคุณนะครับปารต็ดทอล์กช่วงหลังๆมาเนี่ยในคอมเมนต์เนี่ยคอมเมนต์กันว่าอยากให้ปารตึตบไปออกรายการปารต็ดทอล์กเยอะมากทีนี้ผมอยากรู้ครับว่า ทำไมคุณถึงไม่เชิญผมไปสัทีรายการนี้นมันมันพูดหยาบออกอากาศได้ป่ะครับจริงๆเราฟรีสปีดครับได้เลยเราคือรายการเรามันมีหลักเกณฑ์ในการเชิญผู้มาร่วมรายการกฎข้อแรกเลยก็คือเราจะไม่เชิญคนเหี้ยมาออกมาพูดคุยในรายการของเราความจริงก็ตั้งใจจะเชิญอยู่แล้วอ้าเหรอครับ ว่าตอนนี้กําลังเตรียมเรื่องเอกสารอะไรให้ครบถ้วนอเอกสารเรียนเชิญใช่ใชครับมันก็จะเป็นเอกสารแบบที่มันจะเอาไว้ลงบันทึกประจําวันซึ่งมันต้องไปเซ็นกันต่อหน้าร้อยเวรก็คือเอกสารลงบันทึกประจําวันว่าวันนี้จะมีแขกรับเชิญคนไหนมาถูกไหมฮะกวนน็วันนี้จะมีใครมาบ้างวันนี้จะมีใครมาทํานองนั้นฮะก็คือเหมือนว่าวันนี้จะเชิญใคร S <S มานั่งหน้าร้อยเวรแล้วก็ลงผมอยู่ในนั้นหรือเปล่าครับต,ต้องเป็นคุณเท่านั้นเลยฮะเป็นคนอื่นไม่ได้ต้องเป็นคุณเ <Okay. S 2> ท่านั้นก็จะเชิญมึงคุณเนี่ยนะครับไปอยู่หน้าหน้าร้อยเวรกับผมแล้วก็ลงมาท<ม>ึกประจําวังไว้ว่ามันมีคนที่ลอกเลียนแบบ<ม>รายการของผมคือเราไปนั่งคุยกันตรงนั้นนั่งคุยกันเลยมีกล้องมีกล้องไหมครับก็ก็มีมีถ่ายรูปแต่ว่าต้องไปยืนถ่ายที่แบบที่ผนังมันจะมีเป็นเส้น ก็แน่นอนอยู่แล้วเวลาเราไปออกรายการก็ต้องมีภาพแบบถ่ายอ่าอ่าใช่ใช่างั้นแขกรับเชิญอะไรอย่างงี้ใช่พอถ่ายรูปเสร็จแล้วมันแต่ว่ามันต้องถ่ายแบบนี้นะมันต้องถือแบบมีตัวเลขเออมีชื่อมีรหัสแสดงว่าโอเคพวกอาร์เบิร์ดก็ไม่ต้องแล้วอ่าไม่ต้องเขาเตรียมไว้ให้ไม่ต้องเตรียมไปก็จะมีถ่ายหน้าตรงแล้วก็ถ่ายด้านข้างอ่าเพื่อเพื่อให ให้เห็นครบมุมมันต้องครบเสร็จแล้วเราก็จะไปนั่งข้างกันแล้วตรงนี้เป็นร้อยเวรแล้วก็เซ็นเอกสารกันถือว่าเป็นเป็นค่อนข้างรายการคุณมืออาชีพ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 แล้วพอเซ็นเสร็จเนี่ยเขามีที่พักให้ด้วยมีที่พักมีที่พักให้เลยอันนี้ก็แล้วแต่บางถ้าเกิดเป็นช่วง low season ก็อาจจะได้พักคนเดียวในห้องนั้นแต่ถ้าเป็นช่วงไฮซีซัก็อาจจะมีเพื่อนอ่ามีเพื่อน ก็ดีเป็นเป็นคอมมูนิตี้มีความสุขกันเดี๋ยวไปเมื่อไหร่เดี๋ยวรบกวนแจ้งอแน่นอนแน่นอนเดี๋ยวเราเราเราต้องแจ้งเพราะผมไปคนเดียวไม่ได้มันต้องมันต้องไปนั่งอยู่ด้วยกันแล้วก็เแน่นอนครับว่าการสัมภาษณ์สัมภาษณ์คนเดียวไม่ได้อจริงจริงต้องต้องผู้สัมภาษณ์มันมันควรจะต้องมีสองคนโอเคครับโอเคครับมาถึงคำถามสุดท้ายแล้วครับอยากรู้ว่า บทเรียนที่สำคัญที่สุดในชีวิตของคุณคืออะไรครับของผมเนี่ยไม่มีอะครับแต่ของคุณเนี่ยเดี๋ยวมีแน่ของคุณไม่มีเลยไม่มีครับของผมสบายๆแต่ของคุณเนี่ยเดี๋ยวได้เรียนของผมเดี๋ยวก็มีโอ้โหโอเคครับครับก็หมดคำถามแล้วนะครับครับก็ขอบคุณคุณยุทธนาบุญอ้อมนะครับที่ให้ ให้เกียรติเรานะครับมารายการป่าตึ้ทอล์กนะครับยินดีมากครับทีนี้ตามธรรมเนียมของเราครับครับผมเดี๋ยวจะขอลายเซ็นคุณยุทธนานิดนึงนะครับก่อนจบรายการอุ้ยไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้อันนี้ตอนพิเศษครับโอกาสแบบนี้มันไม่ได้มีบ่อยๆคุณไม่ต้องขอลายเซ็นผมอ่าผมไม่ต้องขอลายเซ็นครับผมเนี่ยจะขอลายเซ็นคุณแทน อเป็นแนวใหม่ให้แขกรับเชิญขอลายเซ็นพิธีกรใช่ให้มันสมกับวันพิเศษวันนี้มันไม่ได้มีบ่อยๆยอดมากเลยอันนี้เป็นอะไรครับอันเนี้ยหมายจับอ๋อหมายจับแสดงว่าหมายจับเชิญเลยครับอะไรครับอันนี้อะไรครับครับอุ้ยครับอะไรอันอะไรจะได้จบสิ้นกันสักทีคดีอะไรครับเนี่ยครับ รลอมแปลงทั้งเอกสารรายการพิธีกรทำให้ผู้คนเข้าใจผิดคือหลอกลวงประชาชนเอ้ยไม่ได้ปลอมผมชื่อตืบครับผมผมชื่อตืบอยู่แล้วผมขอทนายได้ครับจัดไปให้สิบคนแล้วครับเออผมขอทนายพูดพูดได้ไหมพูดได้คะพูดได้พูดได้เลยครับพูดอะไรก็ได้เหรอพูดอะไรก็ได้ครับพูดอะไรก็ได้อรอ้ย อุ้ยผมไม่ผิดนะครับแล้วผมเดินนาคุณตํารวจเหรอครับผมไปไม่ถูกทางนี้ครับคุณตํารวจครับขอบคุณสําหรับการติดตามรายการป่าตึบทองนะครับถ้าคุณผู้ชมทุกท่านชอบรายการของมันเนี่ยก็ไปค้นดู EP เก่าๆนะครับเพราะ EP ใหม่ไม่น่าจะมีอีกแล้วครับ และสุดท้ายนี้ก็ฝากกด subscribe กดกระดิ่งกดไลค์กด follow ช่องของป๋าเต็ดด้วยนะครับป๋าเต็ดสะกดอย่างนี้นะครับขอบคุณมากครับว่างๆก็ไปเยี่ยมมันด้วยสวัสดีครับ <Okay. S 3> Yes ในที่สุดถามอยู่ได้เมื่อไรจะเชิญป๋าตึต๊มมาออกบ้าเฮ้ hey.